อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อ หนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กล้ามะละกอที่พ่อนั้นหวาน คงอีกไม่นานลูกโตน่าดู ยูฮูสวัสดีครับกราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านวันนี้มานุ่งผ้าขาวม้ามาด้วย <laughs> ขี้เกียจหากางเกงใส่ตื่นเช้ามาแล้วก็ซัดเลยนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำบทเพลงง่ายๆอีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับในบรรยากาศเรียนกีตาร์สบายๆเขาคลอเสียงไก่ขันและหมาเห่าบ้างในบางเวลานะครับก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะวันนี้จะมาพูดถึงเพลงอมตะอีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับเป็นเพลงเก่าๆของคุณอิ๊ด ฟุตบาตชื่อเพลงว่าจดหมาย จากพ่อหรือถึงพ่อวะ <coughs> งงแล้วจดหมายเขายาจดหมายจากพ่อเออจากพ่อเออ เออเริ่มงงแล้วนะครับจริงๆเพลงนี้มันอยู่ในคีย์ A นะครับมันอยู่ในคีย์ A แต่ว่าเราเล่นในฟอร์มของคีย์ G เพื่อที่มันจะได้ง่ายดายต่อการเล่นสายเปิดนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่จะเล่นเพลงนี้ให้ได้ในคีย์มาตรฐานเนี่ยนะครับคือตั้งสายให้เป็นมาตรฐานนะถูกต้องแล้วแต่ว่าให้มี capo สักอันหนึ่งนะครับคาบทาบไว้ในในใน fret ที่สองในช่องที่สองเพื่อที่ว่าเวลาที่เราเล่นคีย์ G ปุ๊บเนี่ยเราเล่นในคอร์ด G ปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้กลายเป็น A นะครับในในกลุ่มของคีย์ A minor เอ้ยไม่ใช่ A major นะครับขอโทษทีแต่เอาอย่างนี้นะครับเผื่อว่าบางท่านวันนี้ไม่มี capo ผมขออนุญาตเอาออกแล้วกันนะครับแล้วก็เรามาพูดคุยกันในรูปแบบของคีย์ G เลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องแบบว่าท่านที่ไม่มี capo จะได้ไม่ต้องลำบากหาดินสอหนังกระติกมามัดไม่ไม่เอานะ นะครับโอเคว่ากันเลยดีกว่านะเพลงนี้เนี่ยมันจะมีสามคอร์ดนะครับสามคอร์ดเลยทั้งเพลงนะครับมีคอร์ด G นะครับมีคอร์ด G คอร์ด A minor แล้วก็คอร์ด E minor นะครับถ้าท่านจับสามคอร์ดได้นี้นะครับแล้วก็มีพื้นฐานเรื่องของการเกาเล็กน้อยท่านจะสามารถเล่นเพลงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ยากเย็นเลยนะครับไม่ยากยังไงอ่ะเรามาลองดูทีละขั้นนะครับเริ่มจาก intro นะครับเริ่มจาก intro ก่อนเลย ช่องที่ห้า นะครับเริ่มที่ช่องที่ห้าเลยใช้นิ้วใช้นิ้วนางนะครับผมเพลงนี้เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าจะใช้เทคนิคการ pull off ค่อนข้างเยอะนะครับ pull off คืออะไร pull off ก็คือเหมือนกับการดีดเนี่ยฮะดีดแล้วก็ตะปบคือเราจะไม่ได้ดีดตรงๆแบบนี้เราจะไม่ได้ดีดตรงๆเราจะ ลักษณะนี้เราเรียกว่า pull off นะครับผมคือดีดปุ๊บแล้วก็เกี่ยวดีดปุ๊บตะปบเกี่ยวอ่ะ นี่คือหลักง่ายๆนะครับสำหรับการเล่นเพลงนี้มาเริ่มที่โน้ตแรกเลยดีกว่านะครับไปช่องที่ห้านะครับไปช่องที่ห้าปุ๊บใช้นิ้วนาง เห็นไหมฮะ ดีดครั้งเดียว ห้า สาม นะฮะห้า สามดีดครั้งเดียวแล้ว pull off มันกลับมาที่ช่องที่สามใช้นิ้วชี้รอไว้เลย แล้วขึ้นไปช่องที่ห้าสายที่สองนะครับผม อ่าดีดย้ำหลายๆครั้งเลยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสามครั้งตึ๊ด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 นะครับไล่ขึ้นมาสายที่สองช่องที่สามนะครับผมพูดถึงช่องนะสาม ห้า สาม แล้วก็มาสายที่สามช่องที่ สี่ แล้วก็ลง G นะครับลง G เนี่ยลงแค่เบสก็ได้นะครับลงแค่เบสคือใช้นิ้วกลางกดช่องที่สามสายเบสแล้วก็ ดีดคู่นะครับสายที่สาม พอเราเล่นแบบต่อเนื่องมันจะเป็นแบบนี้ผมจะเล่นช้าๆนะครับ เห็นไหมฮะอีกทีนะฮะ พอโน้ตต่อไปดีดสายที่สามพร้อมกับ pull off ลงมาในช่องที่สอง นะครับ ตึงตึงแล้วก็ไปสายที่สองต่อเลย เห็นไหมฮะ กดช่องที่สามสายที่สอง เห็นไหมฮะแล้วก็สไลด์ไปห้า สไลด์ไปห้ากลับมาสามปล่อย แล้วก็ลง A minor นะครับลง A minor ช้าๆอีกทีนะครับตั้งแต่แรกเป็นอย่างนี้นะฮะ ลง A minor แล้วก็มาเล่นเบส pull off กันที่สายอ่าสายสี่นะครับ เห็นไหมฮะดีดแล้วก็ตะปบสายที่สี่นะครับโดยจับฟอร์ม A minor สี่ สาม ห้า สี่ สาม ห้าเราจะดีดแค่นี้หรือบางท่านอาจจะมีทักษะของการ picking การเกาอาจจะเพิ่มได้เป็น เห็นไหมฮะใช้นิ้วชี้สะบัดก็แล้วแต่แต่สำหรับมือใหม่ช่วงแรกที่ยังไม่ชินก็ไม่เป็นไรเอาแค่ สี่ สาม ห้า สี่ สาม ห้า สี่ สาม ห้า สี่ สามแล้วก็ลง E minor นะครับเล่นอย่างเงี้ยสองรอบลง E minor ช้าๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับผม พอลง E minor เช่นเดียวกันนะครับผมเรา pull off ที่สายที่สี่ นะครับ สี่ สาม หก สี่ สาม หก ช่วงจังหวะกลางเราอาจจะสะบัดนิ้วชี้แบบนี้ลงขึ้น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 ลงนะครับเป็น สี่ สาม หก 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 นะครับมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยพอมาเป็น A minor ก็เป็น สี่ สาม ห้า สี่ สาม ห้า สี่ สาม E minor สี่ สาม หก อันนี้คือท่อนร้องนะครับผมคอร์ด G ไม่ต้องอะไรเลยคอร์ด G ธรรมดา หรือจะเป็นเบส เบส ลง เบสสะบัดสะบัดสะบัดสะเบสสะบัดสะบัดสะบัดสะเบสเออมีสะบัดสะบัดสะเบสด้วยเป็นอันจบเป็นอันจบ intro แล้วก็เข้าท่อนร้องนะครับเล่นแบบต่อเนื่องอ่ะพร้อมๆกันนะครับ one two three go แล้วก็ร้องอ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังเอวันพ่อกับอี กามาละกอที่พ่อนั้นจีคงปลูกไม่นานลูกโตหน้าเออ่าไอที่ผมลงจีลงเออันนี้คือบอกคอร์ดนะ <laughs> อย่าคิดว่าเนื้อเฮ้ยเนื้อเพลงพี่อิ๊ด ฟุตบาตทำไมแกแต่งอย่างแบบนี้วะเฮ้ยไม่ใช่นะผมหมายถึงว่าอ่าพูดพูดให้เห็นภาพชัดเจนว่าโอเคอ่านคำบัญชีจดหมายถึงจีหนูยังเอวันพอกับอี กามาลาอีที่พอนั้นจีคงปลูกไม่นานลูกโตหน้าเอ อ่า เนี่ยเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพลงนี้มันมันจะง่ายๆนิดนึงก็คือว่าอ่ามันจะไม่มีท่อนฮุกคือมันจะเป็นท่อนลักษณะเนี้ยถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาทางทฤษฎีเขาบอกว่าเป็นเพลงท่อนเดียวคือมีแต่ท่อน A อย่างเดียวเลยทำนองเดิมซ้ำๆซ้ำๆนะครับเล่นไปประมาณสัก สองสาม รอบมันก็เข้าสู่โซโล่นะครับโซโล่เนี่ยมันก็จะเป็น ง่ายๆเลยมันมันจะจบที่ E นะครับอันนี้ลองไปลองไปเปิดต้นฉบับฟังแล้วก็เทียบเอานะฮะ ลองไปเปิดต้นฉบับฟังแล้วก็เทียบเอาอย่าลืมอย่าลืม จริงๆมันอยู่ในคีย์ A นะแต่ว่าผมผมมาพูดถึงตรงนี้ให้มันเป็นคีย์ G เพราะว่ามันจะได้ง่ายสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ไม่ได้มี capo อยู่ในมือเพราะฉะนั้นถ้าถ้าใครมี capo อยู่ในมือเอาออกก่อนนะครับถ้าทาบแล้วมันจะเสียงไม่เท่ากันนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าจะไปเล่นเทียบกับต้นฉบับนะครับให้เอา capo ทาบซะก่อนนะไม่ใช่ไปเล่นคีย์ G แล้วก็เปิดต้นฉบับเล่นแล้วบอกเฮ้ยน้าปูแม่งมั่วว่ะ เล่นไม่ไม่ตรงคีย์นะครับพอพอเอาเอา capo ทาบปุ๊บเนี่ยก็ให้มองนับมันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับคือไอไอไอสองช่องเนี้ยที่ทาบไม่ต้องไปนับรวมนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดูเหลื่อมขึ้นมานะครับผมอ่ะผมผมสมมุติว่าเล่นในแบบ พี capo แล้วกันนะครับผมนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมเพราะโน้ตแรกเราขึ้นช่องที่ห้ามันก็จะกลายเป็นแบบนี้ เอามั่วเลย <laughs> เอาใหม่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  อ่านคำบรรยายจดหมายถึงจีหนูยังเอวันพอกลับบ้านเห็นไหมมันก็จะกลายเป็น เสียงในคีย์ A นะครับมันก็จะกลายเป็นเสียงในคีย์ A นะอย่าลืมนะอย่าลืมนะถ้าไปเล่นกับต้นฉบับเอาเอา capo ทาบด้วยนะอ่ะเอา capo ออกเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ไม่มี capo จะได้ไม่ต้องน้อยใจหรือว่าไปหาซื้อให้วุ่นวายนะครับพอถึงท่อนโซโล่นะครับมันจะมาที่เอ่อ ลูกโตนานู มันจะลงที่ E minor นะครับเราไปอย่างนี้ อ่านี่คือโซโล่นะครับนี่คือโซโล่ถามว่าเล่นยังไง E minor นะครับมันอยู่มันลงที่ E minor นะครับคู่กับสายที่สองโดยกดช่องที่สาม เห็นไหมฮะ สไลด์โดยการดีดเกี่ยวทั้งสองสายเลยจริงๆดีดสายเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าผมเพิ่มเป็นสองสายมันจะได้มีมิติที่น่าฟังมากขึ้นนะครับ สไลด์สาม ห้าลงไปสายหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ห้า สามมาสายสองช่องที่ สายสองช่องที่สามอ่านะครับช้าๆเป็นแบบนี้นะครับเราจะเล่นกันแค่สองสายคือสายสองกับสายหนึ่งเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ แล้วลงคอร์ด G นะครับลงคอร์ด G อ่าบางคนอาจจะจับ G แบบนี้หรือบางคนอาจจะอ่ายังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ขอให้มันเป็นสายที่หกช่องที่สามกับสายที่สองช่องที่สามแล้วก็ย้อนอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมฮะสไลด์กลับไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะลง E minor นะครับสาม ห้าอยู่ที่สายสองนะครับสาม ห้ามาสายหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ห้า สาม แล้วลง E minor นะครับแล้วก็เล่นคอร์ด E minor เนี่ยไปสองชุด แล้วก็จะกลับไป intro เล่นแบบ intro เลยตื้อดื้อดื้อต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 ื้อ แล้วก็ร้องไปเป็นอันจบเพลงนี้เป็นไงฮะง่ายมากเลยนะครับง่ายมากเลยขอให้ จำหลักง่ายๆก็คือว่าโอเค เสน่ห์ของเพลงนี้ก็คือเสียงของ pull off นะครับซึ่งมันจะเน้นที่สายที่สี่ เห็นไหมฮะ เห็นไหมสายที่สี่เน้น pull off ที่สายที่สี่ไม่ว่าจะเป็น A minor หรือว่า E minor เราจะ pull off กันที่สามที่สี่นะครับสายที่สี่ อีกทีนะครับช้าๆผมจะลองเล่น intro นะครับแล้วก็เข้าร้องสักนิดนึงแล้วก็ไปโซโล่นะครับ ถ้าดูไม่ทันนะครับผมแนะนำว่าให้หยุดแล้วก็ย้อนนะอย่าอย่าอย่าฝืนนะครับอย่าฝืนมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ลองอ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กามารกอที่พ่อนั้นหวานคงอีกไม่นานลูกโตน่าดู แล้วก็สมมุติว่าเข้าโซโล่ก็จะกลายเป็น สองรอบแล้วก็ เป็นอันว่าจบเพลงนี้นะครับส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบว่าเฮ้ยร้องยังไงเข้าตรงไหนเอาท่อนไหนอะไรยังไงลองไปฟังต้นฉบับดูนะครับแล้วก็ลองเอามา adapt ตามนะครับสำหรับท่านที่ไม่อยากจะเล่นในคีย์ A ไม่อยากจะหา capo ก็นี่แหละเล่นในคีย์ G นี่แหละเล่นมันง่ายๆเลยแต่ใครที่มี capo ในมือก็ นั่นแหละตามนั้นเอา capo ทาบซะก็กลายเป็น คีย์ต้นฉบับเรียบร้อยเลย อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กามะละกอที่พ่อนั้นหวานคงอีกไม่นานลูกโตน่าดู ทำไมต้องทำเสียงขึ้นจมูกเวลาร้องเพลงเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตเนี่ย กราบสวัสดีครับผมกลับไปฝึกกันเนาะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปใหม่ๆเพลงใหม่ๆครับผมวันนี้บ๊ายบายลาไปก่อนเย้ โยนทิ้งไปเลย